มันเป็นขั้นตอนที่สนุกมากค่ะ ตอนที่เทน็อตลงกล่อง
เป็น
ชุดสกรูสแตนเลสอเนกประสงค์ สามศูนย์สี่ นะคะหลายแบบเลยค่ะทุกคนวันนี้แนนก็จะมาแกะให้ดูนะคะแพ็คใส่ถุงมาให้แบบนี้เลยค่ะทุกคนแล้วก็ที่แนนได้มานะคะ
มี เขา
ก็จะมีทั้งหมด สิบห้า ช่องนะคะ ก็จะได้น็อตไปทั้งหมดนะคะ สิบห้า แบบเลยค่ะกล่องเก็บมาให้อย่างดีนะคะ
มีค่ะ
ในตะกร้าก็จะมีทั้งหมด
คะ
สอง เซตคือมันเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็น่าใช้มากๆเวลาหาใช้งานนี่คือไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
ค่ะ เวลา
มีกล่องให้อย่างดีแบบเพราะเขามีกล่องมาให้แล้วก็แบ่งช่องมาให้อย่างนี้เลย
นี้
แล้วก็เทให้ครบเลยนะคะ มีกี่แบบเทลงไปคือพอดีมาก ก็มีทั้งหมด
มาก
สิบห้า แบบค่ะ แล้วก็กล่องที่ได้มานะคะ ก็จะมี สิบห้า ช่องพอดีมาก เราคิดว่าเซตนี้มันได้ใช้งานจริง
มาก
เวลาขันนั่นขันนี่นะคะ
ค่ะ
เราชอบทำน็อตหาย ตัวนี้คือตอบโจทย์เลยนะคะ เพราะมันสามารถใช้งานแทนกันได้จริงๆเขามีให้เกือบทุกไซส์นะคะแนนกดมาก็จะเป็นขนาด
ค่ะ
ห้าร้อย กรัมค่ะ มี สอง ขนาดนะคะ เก้าร้อย กรัมกับ ห้าร้อย กรัม ทั้ง สอง แบบนะคะ ก็จะมีกล่องเก็บมาให้อย่างดีนะคะ มาพร้อมกับช่องให้แบบนี้ใครที่สนใจก็พิกัดหน้าคลิปนะคะ
เลย
กดได้เลยค่ะ